ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเป็นเชฟพืชต้อมผมแล้วครับ แกงเห็ดห้าครับวันนี้ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันนะครับเนาะ ใส่น้ำไปก่อนเนาะ เกลือก่อนเนาะครับ หอมขาวกระเทียมนะครับ ตะไคร้นะครับ ใส่พริกนะครับเนาะ พริกแห้ง ใส่กะปิครับ ครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ ครับตามด้วยปลาร้านะครับ ตำได้ละเอียดละได้ตีแล้วครับ น้ำเดือดได้ตีแล้วเนาะ เฮ็ดข้าวใส่กันครับ ใส่ยอดใบเมาครับ มันจะมีรสเปรี้ยว รอสุกอย่างเดียวนะครับเนาะ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นเมนูแกงเห็ดห้าเนาะกับตำถั่วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ตึงว่าตำหม้อใหญ่ๆ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แบ่งสลายน แบ่งแม่วุ่น ป้อแก้ว โอ้ย ตึงว่านักขนาดเนาะ โอ้ย หากับข้าวกับป๋าลำๆ ไปกิ๋นด้วยกั๋นนะ แกงเห็ดห้านี่หายากนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สลายนเนี่ยรสชาติเข้มข้นขนาดพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับตำถั่วเนาะ หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นด้วยกั๋นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เห็ดห้า ป้อแม่พี่น้อง เปิ้นบอกว่า ถ้าเอาละไว้แหมสักวันสองวันน่ะ ดอกมันก็จะใหญ่นักกว่านี้นะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ดอกมันจี๋น้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ละไว้สักวันสองวันนี่ อุ้ย บานเลยนะ เหมาะลำขนาดพ่อแม่พี่น้อง ตำมะถั่วใส่มะกอกสองแก่น ป้อแม่ปี้น้อง อุ้ย หวาน เปลือกมะกอก ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคนตี้ยังบ่เกยกิ๋นเนาะ เห็ดห้าเนาะ มันจะกรุบๆ กรุบๆ ป้อแม่ปี้น้อง กรุบๆ นุ่มๆ รสชาติเข้มข้นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ป๊าด พริกจะขงจะไข ป๊าด ดอกนี้ดอกใหญ่ ต้มยาจะผ่อตังในหัวมันสีจะแดงเนาะ โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง ตังในออกสีส้มๆ มันจะกรุบๆ นุ่มๆ นะ ป้อแม่ปี้น้อง รถกระบะสงสัยอาจจะหลง GP เข้ามา ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> โอ้ เผ็ด <laughs> ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวหมดแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง อู้ เผ็ดอ่ะ โอ้ ใส่มะกอกตึงว่าสุดยอด เผ็ดป้อแม่ปี้น้อง นี่เครื่องแบบ โอ้ย โอ้ย เอาละป้อแม่ปี้น้อง <laughs> อากาศเย็นฝนตกปอยๆ แต่เหงื่อแตกเนาะป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ตึงว่าเผ็ด เครื่องเนี่ยเข้มข้นขนาดป้อแม่ปี้น้อง นี่พริก จะไคร้ หอมแดงอย่างทั้งนั้นเลยนะป้อแม่ปี้น้อง เครื่องสุดยอด หอมน้ำป๋าฮ้า หอมกะปิเนาะ ตำถั่วก็เหมาะเนาะป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ลำป้อแม่ปี้น้องเนาะ ถ้าแผ่ไปปะเห็ดห้าหยังก็ลองซื้อมาเยียะผ่อเน่อเนาะ ลองเยียะต๋าม ใส่เครื่องปรุงต๋ามต้อมผ่อนะ รสชาติเนี่ยตึงว่าสุดยอดแต๊ๆ เนาะ วันนี้กับวิว กับบรรยากาศแหมเช่นเคยเนาะ วิวต้งนาหลังบ้านป้อแม่ปี้น้อง ก็ช่วงนี้จะไปอ่างก็บ่ได้เนาะป้อแม่ปี้น้อง ฝนตกกู้วันแล้วน้ำมันดันขึ้นสูงเนาะ มันอันตรายเนาะป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ <laughs> วิวอื่นก็ไปบ่ได้เนาะป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่ามันเป๋นขี้เปอะขี้โคลนเนาะ ลมเนาะป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ฝนก็ตกตลอดตวยนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป๋นบรรยากาศวิวบ้านไปก่อนเน่อเนาะป้อแม่ปี้น้อง วิวต้งนาไปก่อนเน่อ ข้าวก่ำลังใหญ่เลยป้อแม่ปี้น้อง ข้าวได้เปียงอกแล้วเนาะป้อแม่ปี้น้อง บางตี้ก็เปียงแอว ประมาณตั๋วว่าประมาณเดือนนึ่งอะ รวงข้าว ข้าวก็หาจะออกแล้วเนาะป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเหลืองๆ มาเนี่ย ข้าวเหลืองมาเดี๋ยวต้อมจะถ่ายหื้อรับชมเน่อป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ตึงว่าลำแต๊ลำว่าเนาะ ลาไปด้วยต้งนาวิวงามๆ เขียวๆ เน่อป้อแม่ปี้น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะครับผมเนาะ ถ้าจะหื้อแก้ไขอะหยังปรับปรุงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเน่อเนาะป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อต้อมซ่าตวยเน่อ กราบสวัสดีครับ